ผัดจังโก้หอมๆ ครับ มาพี่น้องครับ มาโปนำกันครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเฮ็ดผัดจังโก้ครับพี่น้อง ก่อนอื่นเอาเนื้อน่องลายครับมาหั่นให้เป็นคำใหญ่ๆ พี่น้อง พอเอาไปผัดมันก็จะน้อยลงพี่น้อง แล้วก็จะมีตับ มี 30 กีบพี่น้อง แล้วก็จะมีไข่หลังครับ เอามาผัดใส่กันเลยเป็นเครื่องในครับ นี่หั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเตรียมเครื่องครับ เป็นตะไคร้มาหั่นใส่ฝอยพี่น้อง แล้วก็หน่อข่าครับ ข่าเนี่ยก็มาหั่นไว้ท่าตำใส่กับบักพริกครับ นี่ครับ หั่นต่อไปครับ นี่ก็เป็นหอมเอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายครับ นี่เตรียมไว้พี่น้อง มีตะไคร้ มีข่า มีหอม แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้อง ใบมะกรูดแล้วก็มาเด็ดเป็นใบเป็นใบไว้ท่าใส่ครับ นี่ก็กระเทียม รากผักชีมาตำด้วยกันครับ ตำเรียบร้อยแล้วก็เอานี่พริกแห้งครับ ผมใส่เป็นพริกแห้งเนาะครับ เพราะจะได้หอมๆ พี่น้อง ตำให้มันละเอียดแล้วเราก็เอาข่าตะไคร้ที่เราหั่นไว้มาใส่ แล้วก็ตำอีกรอบหนึ่งพี่น้อง ตำพอมันละเอียดแล้วครับ แล้วเราก็ไปจุดแก๊สแล้วก็มาผัดเลยครับ เติมน้ำมันปุ๊บแล้วก็เอานี่ครับ เครื่องที่เราตำไว้มาผัดให้มันหอมๆ ก่อนพี่น้อง ผัดพอมีกลิ่นหอมแล้วก็เอาเนื้อที่เราเตรียมไว้มาใส่ไปเลยครับ ผัดพอเนื้อมันสุกพี่น้อง ผัดๆ ไปเรื่อยๆ ครับ แล้วก็มาใส่เครื่องปรุงครับ บัดนี้ก็จะมีนี่ครับ รสดี ผงชูรส น้ำปลาก่อนครับ นี่ผัดไปครับ พอมันหอมจักหน่อย แล้วก็เอาเพี้ยที่เราเตรียมไว้พี่น้อง เป็นน้ำเพี้ย น้ำเพี้ยงัวครับ ขี้เพี้ยนะครับ มาใส่ มาต้มใส่กับใบมะกรูดครับ ปล่อยถิ่มไว้พอมันเดือดเลยครับ ปล่อยถิ่มไปเลย แล้วก็ใส่นี่น้ำมันหอยครับ แล้วก็นี่ครับ ผัดๆ แล้วก็ถิ่มไว้แบบนี้ครับ จนกว่าน้ำมันจะบกพี่น้อง พอมันบกแล้วเราก็เอานี่ครับ หัวหอมที่เราเตรียมไว้มาใส่ สุดท้ายก็เป็นอันเสร็จพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาอยู่กับผมช่องชายหล่า Channel พี่น้อง มื้อนี้ผมได้ผัดจังโก้พี่น้อง หอมๆ เลยครับ จั่งที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ วิธีการเฮ็ดตอนต้นคลิปเนาะพี่น้อง นี่ ผัดจังโก้ใส่น่องลาย ใส่คันแทนา 30 กีบพี่น้อง นี่ ผัดจังโก้หอมๆ ครับ มาพี่น้องครับ มาโปนำกันครับ ข้าวเหนียว มันจะหอมเครื่องแกงที่เราตำใส่ครับ หอมเครื่องแกงที่เอาไปผัด ผัดแล้วก็หอมเพี้ยพี่น้อง ผัดจังโก้อะ มา <coughs> บ่ได้เฮ็ด บ่ได้กินโดนแล้วครับ หรือว่าบ่เคยเฮ็ดคลิปความผัดจังโก้ มื้อนี้ถือโอกาสเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ แซ่บครับ หอมกลิ่นแกง กลิ่นกระเทียมกับเพี้ยนะครับ เอาไปผัดมันคลุกเคล้าหอม หอมขนาด อันนี้ใส่ยาวๆเลยครับ ใส่ยาวๆมาผัดจังโก้แซ่บขนาด ขม แซ่บขนาดพี่น้อง น่องลาย น่องลายผัดหอมๆ ตอนแรกว่าสิกินกับมันข้าวเจ้า ผมว่าใส่ข้าวเหนียวเลยว่า <laughs> ข้าวเจ้าบ่อยู่ท้องพี่น้อง ข้าวเหนียวเลย หอมแซ่บขนาด อันนี้มะไข่หลังมัน ไข่หลังมะไข่สาพี่น้อง มาผัดใส่นำกัน โอ้ย หอมขนาด คนไทยนา อันนี้มะไข่หลังมัน หอมพลอยขนาด น่องลายมันครับ รวมเบิดนี่ก็ประมาณครึ่งโลพี่น้อง ผัดเนี่ย เต็มกระทะพอดีเลยครับ ติดมันนำ แซ่บพี่น้อง ต้องไปลองเฮ็ดเด้อพี่น้องตามสูตรผม ขาดอย่างเดียวบ่ได้ใส่โหระพาครับ หาซื้อบ่ได้ สำหรับมื้อนี้ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ชายหล่า Channel ได้เด้อครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับมื้อนี้ผมเอาสูตรวิธีการเฮ็ดผัดจังโก้มาฝากเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ